สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำแผนรายได้ของ แพลตฟอร์ม C3 Global Crypto Alliance ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มมาแรง ในโลกของดิจิตอลในการผลิตเหรียญ BNB เพื่อสมาชิกที่รู้จักในนามของโปรเจกต์ 200 สอยเงินล้าน เราใช้เงินเพียง 200 บาทซื้อเหรียญ BNB เข้าสมัครเข้าร่วมโปรเจกต์แพลตฟอร์ม C3 นี้ ครั้งเดียวตลอดชีวิตท่านสามารถได้เครื่องมือผลิตเงิน ในแพลตฟอร์ม C3 Global Crypto Alliance นะครับเพื่อสมาชิกที่จะเข้าร่วมต้องมีกระเป๋าเว็บ 3 นะครับ กระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า TP นะครับ กระเป๋า Token Pocket นะครับ กระเป๋า Bitget กระเป๋า Trust Wallet กระเป๋า MetaMask กระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ เพราะเป็นกระเป๋าเว็บ 3 ไม่มีตัวกลางนะครับ สามารถตรวจสอบได้ ในบล็อกเชนนะครับของคริปโตเคอเรนซีนะครับ วันนี้มาพูดถึงนะครับโปรเจกต์ที่ชื่อว่านะโปรเจกต์ 200 สอยเงินล้านด้วยการใช้แพลตฟอร์ม C3 Global Crypto Alliance นะครับ การเข้าร่วมแพลตฟอร์มนะครับมี แพ็กเกจให้เข้าร่วมทั้งหมดนะครับ 12 แพ็กเกจนะครับ เริ่มต้นด้วย 200 บาทนะครับ 200 บาทก็เป็นแพ็กเกจที่ 1 นะครับ แพ็กเกจที่ 1 ก็ใช้เหรียญ BNB 0.0066 นะครับ ก็คือประมาณ 5 เหรียญนะครับแพ็กเกจที่ 2 นะครับ เราเรียกว่า rank นะครับ เราจะมีทั้งหมด 12 แพ็กเกจหรือ rank ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ถึง rank ที่ 12 ตามตารางนะครับคิดอัตรา เทียบแล้วนะครับว่าการอัปเกรดแต่ละ rank นะครับใช้ เหรียญ BNB เท่าไหร่นะครับดูตามตารางได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นกี่ USDT นะครับ US ดอลลาร์เท่าไหร่ เป็นเงินบาทเท่าไหร่นะครับ ก็ดูตามตารางนี้ได้นะครับ แต่วันนี้จะอธิบายสั้นๆ ให้เราเห็นภาพว่าการเข้าร่วมแพลตฟอร์ม C3 นะครับ เรามีหน้าที่อะไรนะครับทำอะไรได้บ้าง และแพลตฟอร์มนี้จะให้ประโยชน์อะไรเราได้บ้างนะครับ หน้าที่ของเรานะครับมีเพียง 3 ข้อเท่านั้นนะครับ หน้าที่ของเราคือเข้ามานะครับซื้อระบบนะครับ ซื้อระบบนะครับด้วยเงิน 200 บาทนะครับ คือ การซื้อเหรียญ BNB นะครับ เข้าร่วมระบบนะซื้อในกระเป๋าเว็บ 3 ของเรานะครับ กระเป๋าเก็บเหรียญ TP นะครับ Token Pocket นะครับ หรือ Bitget นะครับ กระเป๋าอะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนสมาชิกสามารถติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ แล้วก็ถ้าข้อที่2ครับแนะนำนะ2คนนะครับแนะนำ2คนเพื่อเป็นการปลดล็อกนะครับนี่คือหน้าที่เรานะครับถ้าเราไม่แนะนำ2คนนะครับ ทางระบบก็จะ ยังไม่คำนวณรายได้ให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้น กติกานะครับคือเราเข้ามาซื้อระบบและเราต้องปลดล็อกด้วยการแนะนำนะครับ2คนนะครับขึ้นไปนะครับถึงจะมีสามารถรับรายได้จากแพลตฟอร์ม C3 นี้ได้นะครับข้อสุดท้ายนะครับหน้าที่ของเราคือติดตามช่วยเหลือนะครับ2คนของเรานะครับให้มีการแนะนำต่ออีก2คนทำง่ายๆนะครับก็คือ เราเข้ามาแล้วนะครับซื้อระบบด้วยเงิน200นะครับแนะนำอย่างน้อย2คนนะครับการแนะนำไม่มีจำกัดนะครับเพื่อนสมาชิกจะสามารถแนะนำได้กี่คนก็ได้ครับยิ่งแนะนำเยอะก็มีโอกาสนะได้เงินเยอะนะครับเงินที่เราจะจ่ายทางระบบจะจ่ายให้เป็นเหรียญ BNB นะครับเหรียญ BNB นะครับแล้วก็ติดตามนะครับติดตาม คน2คนของเราที่ พาเข้าระบบนะครับพาเขาเข้าระบบนะครับแล้วก็ช่วยเขาให้เขาแนะนำต่อได้2คนนะครับแผนของเรามี เป็นแผน binary นะครับ binary แต่จ่ายแบบ uni level นะครับเป็นการเรียง1แตก2นะครับเรียงอัตโนมัตินะครับจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะครับใน loop ผู้แนะนำนะครับใน loop ผู้แนะนำนะครับคือใครมาก่อนมาหลังก็เรียงเลยครับถูกโยนกันอัตโนมัตินะครับและการขึ้นตำแหน่ง rank นะครับแต่ละ rank นะครับก็ ขึ้นอัตโนมัตินะครับใน rank ที่1นะเราสมัครเข้ามาเราก็จะเป็น rank ที่1นะครับที่ขึ้นว่า new นะครับสมัครเข้ามาด้วยเงิน200 0.0066 นะครับก็เราขึ้น rank ที่1นะครับเข้าสู่ระบบนะครับเมื่อปลดล็อกด้วยการแนะนำ2คนนะครับเราก็จะปรับตำแหน่งเป็น rank ที่2ทันทีนะครับเป็น rank ที่2ทันทีนะครับเมื่อเหรียญ ที่เราได้นะฮะจากโครงสร้างแผนรายได้ซึ่งผมจะเล่าต่อไปนี้ครับนะทางระบบก็หักนะหักเหรียญของเรานะครับหักเงินของเราที่เราได้นะครับมาเพื่ออัปเกรดเราอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องใช้เงินในการอัปเกรดนะครับเราไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับทางระบบจะจัดการให้เราอัตโนมัติครับหน้าที่ของเรามีเพียงแค่ซื้อระบบเข้ามาแนะนำ2คนและพาคน2คนให้เขาสำเร็จนะครับส่วนที่เหลือเป็น หน้าที่ของระบบครับหน้าที่ของระบบนะครับก็จะคำนวณรายได้ให้กับเรานะครับรายงานข้อมูลในระบบเว็บ3นะครับแล้วก็อัปเกรดให้เราอัตโนมัตินะครับเมื่อมีรายได้เกิดขึ้นนะครับระบบก็จะหัก 30% นะครับไปอัปเกรด rank ให้เรานะครับตั้งแต่ rank ที่2ที่3เป็นถึงไปถึงจนถึง rank ที่12นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับระบบก็จะโอนเหรียญนะครับ BNB นะครับเข้ากระเป๋าเว็บ3ของเรานะครับที่เราเชื่อมระบบไว้นะครับอย่างที่ผมบอกครับเราเชื่อมระบบได้ ทุกแพลตฟอร์ม BNB นะครับ ที่เป็นเว็บ3นะครับที่มีกับถือครองเหรียญเว็บ3ได้นะครับถือครองเหรียญ BNB ได้ครับทั้ง TP ทั้ง Bitget ทั้ง MetaMask หรือ Trust Wallet นะครับอะไรก็ตามแต่นะครับที่เราสามารถติดตั้งนะครับในมือถือเราได้นะครับ มาดูผลประโยชน์นะครับที่เราจะได้นะครับเราเริ่มต้นเข้ามาทุกคนเริ่มต้นเหมือนกันหมดนะครับเราก้าวกระโดดไม่ได้ครับทุกคนต้องไต่ระดับตั้งแต่แรงที่1นะครับด้วยการเริ่มต้นซื้อเหรียญ BNB นะครับ 0.0066 นะครับ BNB ประมาณ5 ดอลลาร์นะครับคือประมาณเงินก็200 บาทอันนี้ค่าเหรียญของ BNB ก็มีการขึ้นการลงนะครับณวันนี้อยู่ในเดือนของเดือนสิงหานะครับเดือนสิงหาปี 2568 นะครับ อีก 2-3 เดือนหรือปี 2 ปีข้างหน้าเหรียญ BNB อาจจะไม่ใช่ราคานี้นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่านี่คือ เดือนสิงหาของปี 68 นะครับก็ยังสามารถใช้เงินเข้าระบบด้วยเงินเพียง200 บาทอยู่นะครับ เมื่อเข้าระบบมาแล้วนะครับ เราทำหน้าที่ของเรามาแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าระบบแนะนำ2คนนะครับช่วย2คนให้เข้าระบบเหมือนเราทำเหมือนเราแนะนำ2คนเหมือนเรานะครับ1แตก2นะครับ ระบบก็จะทำหน้าที่นะครับคำนวณรายได้ให้กับเราครับข้อที่1นะครับก็คือรายได้จากการแนะนำแรงที่1กับคนที่เราชวนมา2คนนั่นแหละครับเพราะ2รหัสแรกนะครับทางระบบจะจ่ายให้เรานะครับ 10% ครับแรงที่1นะครับเข้ามาด้วยเหรียญ BNB ครับซื้อเหรียญเข้าระบบ 0.0066 BNB นะครับคูณ 10% ก็เข้ากับ 0.00066 BNB นะครับคือ ถ้าเป็นตัวเลขกลมๆก็คือเงิน200 บาท 10% ก็ได้20 บาทนะครับ2คนก็ได้40 บาทนี่ตัวเลขกลมๆนะครับโดยประมาณนะครับ2คนแรกเราจะได้ 10% นะครับ 10% ส่วนข้อที่2ครับอย่างที่ผมบอกว่านะครับเราแนะนำได้ไม่จำกัดนะครับไม่จำเป็นจะต้องแนะนำแค่2คนนะครับ2คนเป็นการแนะนำเพื่อปลดล็อกในการรับรายได้เท่านั้นนะครับและในการถอนเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นคนที่3เป็นต้นไปครับทางระบบจะให้ค่าแนะนำนะครับ 60% นะครับ 60% ของ การแนะนำคนที่3คนที่4คนที่5คนที่6คนที่10คนที่100แนะนำได้ไม่จำกัดนะครับยิ่งแนะนำเยอะเราก็เกิดรายได้จากการแนะนำเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่คนที่3เราได้ 60% นะครับแรงที่1เข้ามาครับทุกคนเข้ามาในช่องทางเดียวกันเส้นทางเดียวกันคือสมัครเริ่มต้นที่200 บาทนะครับก็คือ 0.0066 BNB ครับ แรงที่1นะครับที่เราเข้ามาในการเริ่มต้นธุรกิจ C3 ครับ คนที่3ที่เราแนะนำมานะครับได้6เราจะได้ 60% นะครับ 60% ถ้าเทียบเป็น เงินบาทตัวเลขกลมๆ100 บาทเราก็ได้ 60 บาทใช่ไหมครับถ้า200 บาทเข้ามาด้วยเงิน200เราก็ได้120 บาทใช่ไหมครับ120 บาทเป็นต้นไปนะครับสำหรับคนที่3เราจะได้คนละ120 บาทนะครับนี่คือตัวเลขกลมๆนะครับส่วนค่าของเหรียญนะครับ BNB มีการขึ้นมีการลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมีแต่ขึ้นกับขึ้นนะครับทุกวันนี้เราเห็นค่าเหรียญ BNB นะครับ ในตลาดบล็อกเชนนะครับ smart contract นะครับคริปโตเคอเรนซีมีแต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเหรียญ BNB ไม่มีลงนะครับอันนี้แจ้งให้เพื่อนสมาชิกทราบนะครับไปแล้ว2ข้อครับข้อที่3ครับข้อที่3นะครับในโครงสร้างที่ทางระบบจัดเรียงอัตโนมัติให้เราเป็นโครงสร้าง1แตก2นะครับ1แตก2เรียงจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะครับโครงสร้างร้อยสายงานในสายงานของผู้แนะนำในลูปของผู้แนะนำนะครับเพราะเราแนะนำเพียง2คนนะครับเราอาจจะนะได้นะครับ รหัสที่ถูกโยนลงมาจากผู้แนะนำลงมาต่อให้เราอัตโนมัตินะครับเพราะทุกคนนะครับเราจะมีสิทธิ์รับรายได้เป็นค่าบริหารที่อยู่ใต้ ผังองค์กรของเราครับ ซึ่งเกิดขึ้นจากเราแนะนำเองบ้างเกิดขึ้นจากคนข้างบนโยนลงมาให้เราอัตโนมัติต่ออัตโนมัตินะครับเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะหรือจับวางได้ว่าจะให้ใครไปต่อที่ไหนครับเมื่อเราคีย์สมัครแล้วนะครับเชื่อมระบบแล้วระบบจะเรียงให้เราอัตโนมัตินะครับ1แตก2จากบนลงล่างจากซ้ายไปขวาจนเต็มนะครับทุกคนจะมีทั้งหมด12ชั้นนะครับ12ชั้นก็เป็นจำนวนรหัสถึง 8,190 รหัสทำไมผมถึงบอกว่ารหัสนะครับเพราะว่าไม่ใช่จำนวนคนนะครับ1คนเราสามารถเปิดได้กี่กระเป๋าก็ได้นะครับเพื่อนสมาชิกจะเปิดเพียง1กระเป๋าหรือเปิด2กระเป๋าหรือเปิด3กระเป๋าทรีโอหรือจะเปิด7กระเป๋า15กระเป๋าก็ได้ครับเพราะมันเป็นกระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตเว็บ3เอามาเชื่อมระบบเราสามารถเปิดได้กี่กระเป๋าก็ได้ครับแต่แนะนำนะครับ เอากระเป๋าเดียวนะครับแนะนำกระเป๋าเดียวนี้เพื่อนสมาชิกฟังผลประโยชน์เพื่อนสมาชิกก็จะว้าวแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้หลายกระเป๋าเลยครับใช้กระเป๋าเดียวเนี่ยก็ถือว่ามีรายได้มหาศาลแล้วนะครับมหาศาลแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปนะครับมหาศาลยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ข้อที่3นี้ บอกให้เราทราบว่านะครับโครงสร้างทุกคน จะสามารถรับรายได้ใต้องค์กรในผังไบรี่1แตก2นะครับทั้งหมดเพียง12ชั้นนะ12ชั้นใช้คนไม่เยอะนะครับ 8,190 คนนะครับเราจะได้รหัสละ 0.0002 นะครับคูณ 8,190 รหัสก็เท่ากับ 1.638 BNB นะครับถ้าเทียบเท่า 1 BNB ทุกวันนี้ครับก็ประมาณ 27,000 28,000นะครับ27,000 28,000ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรายได้ประมาณนะครับประมาณ 40,000 กว่าบาทครับ 44,226 บาท อันนี้คือรายได้ของข้อที่ 3 ถ้า ผังของเราเต็มนะครับทั้ง 12 ชั้นนะครับ จะมีรายได้ 40,000 กว่าบาทนะครับ เหรียญจะปรากฏเข้าทุกเม็ดนะครับ ทุกรหัสนะครับ เกิดขึ้นทุกรหัสก็จะโชว์ไปที่หน้า dashboard นะครับ แล้วก็ระบบก็จะโอนเข้าในกระเป๋า เก็บเหรียญเว็บ 3 ของเราทันทีนะครับ สามารถถอนใช้ได้ทันทีด้วยนะครับถอนใช้ได้ทันทีนะครับ เพราะหลังจากที่ทางระบบนะหักฝากไว้นะครับ เพื่อ up rank นะครับขึ้นตำแหน่งให้เรา 30% แล้วนะครับ ที่เหลือเราสามารถถอนใช้ได้ทันทีนะครับ อันนี้คือโครงสร้างในผลประโยชน์ข้อที่ 3 นะครับ โครงสร้างค่าบริหารนะครับ ส่วนข้อที่ 4 นะครับ เป็นโครงสร้างรหัสสายเลือดครับ อย่างที่บอกว่าเราแนะนำได้ไม่จำกัดนะครับ นั่นคือลูกตรง ลูกตรงของเราที่เราแนะนำได้ไม่จำกัดแล้วนะครับ นอกจากเราจะได้ข้อ 1 10%คือได้แนะนำ2คน ข้อ2เนี่ยเราได้แนะนำคนที่ 3 ได้อีก 60%แล้วนะครับ ไม่จำกัดเลยครับแนะนำได้เป็นร้อยนะครับ เป็น 10 เป็นร้อยนะครับ ได้คนละ 60%ในค่าแนะนำแรกเข้านะฮะแรกเข้าแล้วนะครับ เรายังมีสิทธิ์รับจากรหัสสายเลือดตรงของเราด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้จำกัดชั้นนะไม่ได้จำกัดชั้นบล็อกชั้นในผังโครงสร้าง ของ1แตก2ที่เราจัดเรียงอัตโนมัตินะ อันนี้ จัดผังโครงสร้างจากสายตรงของเราเท่านั้นนะครับสารผังโครงสร้างของสายตรง ลูกตรงของเรานะครับ เขาจะไปอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับ เราจะนับจากสายตรงของเรานะครับ 12 ชั้น นะเขามีรายได้ 12 ชั้นจาก 1 สายเลือดของเราครับ เราจะสามารถรับได้อีกนะฮะรวม 1 สายเลือดของเรานะคือ 1 สายเลือดของเรานะ่ะคือ 12 ชั้นของเขาเนะ่ยเราสามารถรับไปได้จากเขานะครับคือ1.2 ล้าน USDT ครับ 1.2 ล้าน USDT ดิก็เทียบเท่าประมาณ 38,000 บาทนะครับ 38,000 บาทนะครับ3ไม่ใช่ 38,000 ครับ 38 ล้านครับ ขออภัยครับ 38 ล้านครับ ว้าวไหมครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเงิน USDT นะครับ USDT ครับ 1 อันนี้เทียบเท่าในภาพนี้คือ1 USDT เท่ากับ 30 บาทนะครับ 1 สายเลือดเรารับถึง 38 ล้าน พี่น้องครับนะครับ เรามีกี่สายเลือดนะครับ มีแนะนำ2คนนะครับ2คนก็เท่าไหร่ครับ เกือบ80 ล้านแล้วนะครับ เกือบ 80 ล้านแล้วที่เราจะมีสิทธิ์ได้รับ จากการขยายงานของ 1 คนที่เราแนะนำมานะครับ ที่นี่บอกได้เลยว่าโตข้างเดียวนะโตสายเดียวเราก็รวยครับ เราก็ ร่ำรวยครับนะเพราะว่า 1 คนนะฮะ1สายเลือดที่เราแนะนำมา 1 คนเท่านั้นนะครับเขาแตก1แตก2 1แตก2แตก1แตก2ออกลงไปครับ12 ชั้นของเขา 8,190 คน เราได้รับด้วย 38 ล้านครับนี่เพียง 1 คนที่เราแนะนำมาเท่านั้นนะครับเราแนะนำกี่คนนะครับเราก็คูณไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหยุดแนะนำครับอย่าหยุดแนะนำยิ่งแนะนำเยอะ ยิ่งมีรายได้เยอะนะครับนะผมถึงบอกว่ารหัสเดียวก็รับไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับนะแต่ทุกคนมีสิทธิ์เปิดได้กี่รหัสก็ได้นะครับ ต่อไปครับผลประโยชน์รายได้ข้อที่5ครับรายได้จากรหัสที่เกิดขึ้นใต้องค์กรของเราที่มีการ up rank นะครับอันนี้ up rank จากผังโครงสร้างรวมนะครับของสาย เลือดไม่ใช่สายเลือดผังโครงสร้างรวมของ สายผู้แนะนำนะฮะสายเลือดผู้แนะนำนะครับที่โยนลงมาเรียงกันที่เราได้รับ 40,000 กว่าบาทนะครับจากเรียงจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวาเรียงอัตโนมัติครับทุกคนเข้ามาเรียงอัตโนมัติทุกคนจะมี ลูปของตัวเองนะครับ12 ชั้นซึ่งเราอาจจะแนะนำแค่5 คน 10 คนที่เหลือผู้แนะนำโยนกันมาเรียงอัตโนมัติเลยครับเราจะมี 12 ชั้นลึก 8,190 และตำแหน่งนะครับมีทั้งหมด 12 ตำแหน่งนะครับก็คือ 12 แรงนะครับในการอัปเกรดวันที่เหลือครับในการอัปเกรดนะครับตอนแรกเข้ามาเราเข้ามาสมัครเข้ามาเราอยู่แรงที่ 1 ครับ ทุกคนจะถูกอัปเกรดเป็นแรง2อัตโนมัตินะครับเมื่อมีรายได้ครับเพราะถูกหัก auto shift ไว้แล้วนะครับ auto shift ไว้แล้วให้เราขึ้นตำแหน่งอัตโนมัตินะครับก็หักไว้ 30% เมื่อ มีรายได้ ถึงขั้น up rank ระบบจะ up rank ให้เราอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปกดอัปเกรดอะไรเลยครับไม่ต้องกดอัปเกรดครับระบบจะอัปเกรดให้เรา up rank ให้เรานะครับเมื่อขึ้นรหัส rank ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ไปถึง12นะเรายังมีสิทธิ์รับรายได้จากคนที่เราไม่รู้จักนะครับอันนี้คือหมายถึงคนที่ไม่รู้จักและคนที่เราแนะนำด้วยนะครับที่อยู่รวมกันนะอยู่รวมกันในผังรวมนะครับอันนี้ผังรวมนะครับผังของ ลูปผู้แนะนำนะครับทั้งหมด12ชั้นน่ะ 8,190 คนน่ะเราจะมีรายได้จากผังโครงสร้างที่อยู่ใต้องค์กรเราที่เราไม่รู้จักเลยครับมีการใครก็ตามแต่เมื่อ ครบคุณสมบัติก็จะ up rank ขึ้นมานะครับเราจะรับรายได้จากโครงสร้าง12ชั้นนี้นะครับทั้งหมด500กว่าล้านครับเพราะ ตามกติการะบบจะจ่ายให้เราทั้งหมดนะครับเป็นเหรียญ BNB ก็คือ17 ล้านครับ17 ล้านนะก็คือBNB นะครับ1 BNB นะมันเท่ากับ 28,000 27,000 28,000นะครับ เราจะเป็นมูลค่าเงินก็คือ500กว่าล้านครับอันนี้คือรายได้ข้อเดียวนะครับ เรามีสิทธิ์รับทุกคนนะครับ500 กว่าล้านเพียงนะฮะเข้ามาซื้อระบบ200 บาทครับ200 บาทเรามีสิทธิ์รับนะใต้องค์กรเรานอกจากค่าแนะนำแล้วนะค่าบริหารแล้วนะครับยังมีสิทธิ์ up จากค่า up rank ของเขาด้วยไม่ใช่ up rank ของผู้แนะนำเรานะครับ up rank ของใต้องค์กรเราทั้งหมดที่เราไม่รู้จักเลยครับนะใครมาต่อใต้ล่างเราเราได้ค่าบริหารแล้ว และยังได้ค่า up rank ของเขาด้วยนะครับเราได้ถึง500 กว่าล้านนะครับว้าวไหมครับว้าวไหมครับไปดูต่อข้อที่6ครับ ข้อที่6ครับ เป็นข้อของ ลูกเราครับสายเลือดที่เราแนะนำตรงนะครับเราแนะนำได้ไม่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เราแนะนำมานะครับเขามีรายได้เท่าไหร่เราได้ด้วยอีก 10% นะครับเราได้ด้วยจากอีก 10% นะครับเขาเรียกว่า matching bonus นะครับ matching นะครับ matching bonus ถ้าเกิดเราแนะนำใครมาช่วยเขาให้เขามีรายได้เขามีรายได้ 10,000 นะครับเราได้ด้วย 1,000 เขามีรายได้ 100,000 เราได้ด้วย 10,000 เขามีรายได้1 ล้านเราได้ด้วย 100,000 นะครับได้เป็น real time ได้เป็นวินาทีนะครับที่นี่ใช้ระบบแบบ key สมัครกันแบบ real time นะครับคำนวณรายได้แบบวินาทีนะครับรายได้จะเกิดขึ้นทุกวินาทีนะครับเพราะว่าใช้การเชื่อมต่อแบบ smart contract นะครับเว็บ3นะครับเติมเหรียญเมื่อไหร่นะครับ up rank เมื่อไหร่นะครับอัปเกรดเมื่อไหร่มีคนมาต่อใต้ล่างเราเมื่อไหร่เกิดรายได้เมื่อนั้นครับแล้วลูกเรานะครับซึ่งเราแนะนำตรงนะครับเราแนะนำไปกี่คนแล้วครับแนะนำแค่2คนนะเราก็มีได้จาก2คนนี้นะครับ2นี้เขามีรายได้เท่าไหร่เราไม่ได้ด้วย 10% นะครับเป็นเหมือนค่าแฟรนไชส์เลยไหมครับเป็นเหมือนค่าแฟรนไชส์เปิดเซเว่นเลยนะครับนะยิ่งแนะนำเยอะนะครับเราก็มีสาขาลูกเยอะนะครับเรามีสาขาลูกเยอะเลยนะครับลูกเรา เกิดรายได้เรารับด้วย 10% นะนี่คือข้อที่6ครับสำหรับข้อที่7นะครับไปต่อนะครับมีทั้งหมด8ข้อนะครับข้อที่7รายได้จากการ up rank 4อันนี้ส่วนตัวครับ ส่วนตัวนะครับเมื่อทางระบบจัดเรียงให้เราแล้วเราเกิดรายได้อัตโนมัติแล้วระบบผลิตเหรียญให้เราอัตโนมัติเรามีรายได้อัตโนมัติจากการแนะนำเพียงแค่2คนนะครับ2คนแนะนำเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับเราจะได้มีสาขาเยอะๆรับ 10% ด้วยนะครับแล้ว เมื่อตำแหน่งของเรานะครับขึ้นไปถึง rank 4นะขึ้นไปถึง rank 4ทางระบบจ่ายให้เรานะครับจ่ายให้เราส่วนตัวนะครับอีก 8.66 BNB ครับ 200,000 กว่าบาทนะครับ 200,000 กว่าบาทนะครับคือ1 BNB เท่ากับประมาณ 28,000 นะครับเทียบเท่าไว้นะครับก็คือ 242,480 บาทครับได้ยังไงล่ะครับเพราะว่าทางระบบนะ จัดให้เป็นของขวัญครับเป็นของขวัญที่ชื่อว่า Auto Global Reward นะครับเป็นรางวัล Reward นะครับให้ทุกคนที่ขึ้นตำแหน่ง up ตำแหน่งมาเป็น rank 4แล้วให้เป็นก้อนครับนะให้เป็นก้อนนะครับ เป็นครั้งนะครับนะเป็นครั้งนะตามเลเวลนะครับเมื่อเราขึ้น rank 4แล้วนะครับทางระบบจะจัดให้เราไปอยู่เลเวลที่1ครับรับ ครั้งที่1ก่อนก้อนที่1ก่อน 0.0243 นะครับ BNB นะครับเงิน BNB ครับได้ทุกคนนะครับจัดเรียงอัตโนมัติเลยครับเมื่อระบบมีเงินนะ ครบนะครับ ในระบบแล้วเพื่อจะโอนให้เราเราก็รับในก้อนที่2นะในเลเวลที่2ครับ 0.0656 นะครับ BNB ได้เงินเป็นก้อนนะครับ ไม่มีระยะเวลาครับไอตัวนี้นะครับทางระบบ เก็บเหรียญไว้เราถือครองเหรียญไว้อัตโนมัติเลยครับเราจะมี การถือครองเหรียญในระบบเพื่อระบบจะเติมเข้ามาให้เรานะครับในการเป็นของขวัญเป็นรางวัล reward ในการขึ้นตำแหน่ง นะฮะต้อนรับ ตำแหน่งผู้บริหาร rank 4นะครับเมื่อไหร่เราก็มีสิทธิ์รับเลย 8.66 นะเตรียมรับรายได้เลย 242,000 กว่าบาทนะครับนะแล้วก็ได้เป็นก้อนครับก้อนสุดท้ายเนี่ย ชั้นที่เลเวลที่6นะครับครั้งที่6ที่เราจะได้คือ 6.6248 นะครับได้ ทุกคนที่ขึ้นมา rank 4ครับได้ช้าได้เร็วได้ก่อนระบบจะจัดเรียงบอกไม่ได้ครับว่าจะได้เมื่อไหร่นะแต่เราได้แน่นอนครับได้ทุกคนที่ขึ้น rank 4ได้ไปจนครบ 8.66 BNB นะครับได้ทั้งหมด6 ครั้งนะครับ6ก้อนที่จะจ่ายให้สำหรับคนที่ขึ้น rank 4ทุกคนนะครับอันนี้ขึ้นส่วนตัวนะครับได้ส่วนตัวนะครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับก็คือ All Sale ครับ เรามีทั้งหมด 12 rank นะครับ12 ตำแหน่งนะครับเมื่อเราอัปเกรดขึ้นมาจนถึง rank ที่ 8 นะครับถึงที่8ต้นไปครับเราจะได้ All Sale ครับ 400% โดยทางระบบจะจ่ายให้เราทุกวันครับวันละ 3% นะครับ จ่ายให้เราทุกวัน 400% จากเงินที่เราอัพขึ้นมาถึง rank ที่ 8 ครับ rank ที่ 8 เราใช้เงิน อัพขึ้นมา rank ที่ 8 เป็นเงินเท่าไหร่นะครับเราจะได้ 400% ของเงินจำนวนนั้นเลยนะครับถ้าเป็นเงิน 10,000 เราก็ได้ 40,000 นะครับยกตัวอย่างนะครับ rank ที่ 9 ด้วยนะครับ rank ที่ 10 11 12 ด้วยนะครับเมื่อเราอัพตั้งแต่ rank ที่ 8 เป็นต้นไปเรามีสิทธิ์รับ 400% จาก การลงทุนนะครับที่เราลงทุนขึ้นมาจนถึง rank ที่ 8 เราลงทุนมา 20,000 เราจะได้นะ2 4 6 8 หมื่นนะครับนั่นคือ 400% โดยจะจ่ายให้เราทุกวันเข้าระบบ กระเป๋าเว็บ 3 ของเราทุกวันตรวจสอบได้ในระบบ C3 ของเรานี่คือแผนรายได้ที่อัจฉริยะนะครับที่ว้าวมากที่สามารถสร้างเศรษฐีใหม่ให้กับประเทศไทยนะครับนี่เป็นแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดในปี 2025 เพิ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2568 นะเท่านั้นเองนะครับโดยเหรียญ BNB นะครับในการขับเคลื่อนเหรียญ BNB ตอนนี้นะครับในเดือนสิงหาคมนี้ อัตราเหรียญ1 BNB เท่ากับ 27,000 28,000 เท่านั้นนะครับ แต่อนาคตเหรียญ BNB มีโอกาสขยับขึ้นเหมือนเหรียญ Bitcoin นะครับ อาจจะเป็น 40,000 50,000 หรือเป็นเหรียญละแสนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นติดตาม นะติดตามเหรียญ BNB ดีๆนะฮะและแพลตฟอร์ม C3 นะครับเข้ามาช่วยนะครับให้กับผู้ที่นะครับ ผู้ที่อยากนะพลิกชีวิต อยากลืมตาอ้าปากสักครั้งนะครับ โปรดติดต่อผู้แนะนำของท่านด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับ หลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับ ติดต่อผู้แนะนำของท่านขอสมัครด้วยเงินเพียง 200 บาท ขอเชื่อมระบบหน่อย อยากร่ำรวยอยากมั่งคั่ง อยากเปลี่ยนชีวิตกับเขาบ้าง ด้วยเงิน 200 บาทสอยล้านได้ทำยังไงติดต่อผู้แนะนำของท่านด่วนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากคลิปแผนการตลาดให้เราฟังและส่งต่อนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ